พ่อแม่พี่น้องได้อย่างยืนเนาะนะครับ แต่ยังบ่มีก็มาแซ่บๆน้ำบ่าวnonghanเด้อ แซ่บนะเจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาทุกท่านที่เสียสละเวลาเข้ามารับชม บ่าวnonghanเช่นเคยครับเพิ่มเติมด้วยความแซ่บครับ วันนี้บ่าวnonghanก็ได้ก้อยหอยเชอรี่นะครับสู่พ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอาทุกท่านได้แซ่บๆน้ำบ่าวnonghanนะครับผักกับแล้วก็ ผักสลัดครับกะหล่ำแล้วก็แตง แล้วก็ผักชี ผัก กาดนะครับ อยากละอยากเลยครับ ให้พูดทำทำเพลงได้ไหมครับมาลงมือลุยกันเลยเรา มาลงมือลุยครับ ก้อยหอยครับ ฝีมือเป็นไงเนาะ จับหนาเจาะ พ่อแม่พี่น้องได้อย่างยืนเนาะนะครับ แต่ยังบ่มีก็มาแซ่บๆน้ำบ่าวnonghanเด้อ แซ่บหนาเจาะ กรุบกรับกรุบกรับเด้อ ก้อยหอยเชอรี่ พอเดินไปเจอ แซ่บขนาดเจ้า มาเด้อครับ กำลังแซ่บๆเลย อืม มันจะอืดก่อน มันจะอืดก่อนกิน ไม่หมดแน่ครับกินแตงอืดก่อน น้ำลาย แซ่บหน้าเจาะ ตัวน้ำหน่อย อืม แซ่บขนาด กรุบกรับกรุบกรับ แซ่บ มาแล้วครับ กำลังแซ่บเลยครับ ปลาก็แซ่บน้ำบางอาหารนะครับ แซ่บขนาดเจ้า กินแตงนะครับเอิดไว้ จับขนาดเจ้า อ๋อเผ็ดแล้วครับเริ่มเผ็ดแล้ว ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด แชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวnonghanคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมบ่าวnonghanนะครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ